สวนแล้วจ้ะ ปลูกผักเอาไว้พอได้ใส่ลาบ กะ เป็นหยัง ไปกิน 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 เอาให้กินแล้วก็ยังแอ่วอยู่ มากินไหมลูก ไป กิน เออ น้ำเอาให้ทุกมื้อ หมามาลักกินได้นี่เนาะ กินแล้วลูก มีเวลาอยู่นำหมานำแมวค่ะ มีเวลาอยู่กับต้นไม้ อ่ะ กิน กิน นางสิกิน แล้วก็สิย่างหนี แล้วก็กลับมากินใหม่ น้ำนี่ ทุกคน ทุกคนอย่ามาม่า อย่าดราม่าที่ใส่น้ำของหลงนะ เพราะว่าล้างซุมื้อค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นแบบจังซี่คือเก่า กินน้ำปะลูก อ่ะ กินน้ำ อึ๊บ อึ๊บ นางสิบ่ใคร่กิน แต่ว่าเดี๋ยวก็แวะมากิน ถ้าบ่กิน หมาก็จะมากิน เลี้ยงมาปีหนึ่งแล้ว ค่ะ ตื่นแล้ว พอมีเวลาได้อยู่นำแมวกับต้นไม้แน่เนาะ ตอนนี้ก็แดดฮ้อนฮ้อน ทำงานโรงงานชีวิตจริง บ่มีเงินก็บ่มีเงินอีหลี ไม่มีตัวแสดงแทน อดก็อดจริงนะจ๊ะ อดก็อดจริงๆ ไม่มีเงินก็ไม่มีเงินจริงๆ จะทำยังไงกับมันดี เพราะว่ามันหลาย มุ่ยก็เลยจะแยกมาใส่นี่ พอมีเวลาได้อยู่นำต้นไม้ใบหญ้าแน่เนาะ คือว่าเอามากาไว้หลายโพด ถ้าจะปล่อยให้มันเกิด มันคือสิเกิดหลาย เดี๋ยวมุ่ยสิหากระถางมาแยก นี่ยังไม่ได้รดน้ำ มาแยกให้มันเป็นต้นไผต้นมัน โอ้ หลายคัก นี่คือผักบุ้ง ประมาณอาทิตย์หนึ่งเหรอจ้ะ ได้ส่ำนี่ล่ะ ยังบ่ใหญ่ไปกว่านี้เลย ค่ะ แดดมันฮ้อนเนาะ ออกไปข้างนอกก็บ่ได้ ย้านดำ นั่นล่ะพี่น้อง สิ้นเดือนมา ครีมทาหน้ากะเบิด อิหยังกะเบิด น้ำปูน้ำปลากะเบิด <laughs> เบิดทุกสิ่งทุกอย่างหั่นล่ะ กะมันกะบ่ได้ได้เงินเดือนหลายปานใดเนาะ เฮ็ดงานโรงงาน ตามสภาพมีโอก็ได้หลาย บ่มีโอกะ มันแล้วแต่งานความขยันของเฮานำล่ะ บางเทื่อเฮาก็อยากพักผ่อนแหน่ กะไคแหน่ กะมื้อนี้กะเข้ากะดึก มีเวลาอยู่กับแมว อยู่กับต้นไม้แหน่เนาะ ถ้าบ่มีเงินนี่ เอาดู นางปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมาทำไมลูก คันขึ้นมาจั่งซี้ นางสิขึ้นมานำโลดเนาะ นั่น แมวมันตกใจ ลูกเป็นคนที่ตกใจมาก <laughs> นางขี้ตกใจ สิ้นเดือน หมด หมด หมดละค่ะ ไผเป็นคือกันแน่ เฮ็ดสวนแล้วนะจ้ะ ปลูกผักเอาไว้พอได้ใส่ลาบ กะเฮ็ดงานโรงงานติ ช่วงนี้กะมีคนใหม่เข้ามาหลาย อยากฝากไปถึงคนใหม่ น้องๆ ที่เข้ามาใหม่ก็คือ อันดับแรกเฮาก็ต้องอดทนก่อนเนาะจ้ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็แล้วแต่บุญวาสนา แล้วแต่ศีลนำเนาะ ผู้ใดได้เข้าแผนกที่มันไคแหน่จั่งซี้ก็พอเฮ็ดได้ ถ้าผู้ใดเข้าแผนกหนักก็อดเอาซะก่อน เพราะว่างานหน่อย งานหลาย งานหนัก งานผู้นั้นก็ได้เฮ็ดส่ำนี้ ผู้นี้ก็ได้เฮ็ดส่ำนี้ มันแล้วแต่ศีลเฮานำล่ะ ศีลวาสนาเฮานำ แต่ว่าเฮาก็ต้องตั้งใจเฮ็ดช่วงแรกๆ โอก็สิได้น้อย รายได้ก็สิได้น้อย ต้องอดเอาเท่านั้นล่ะจ้า หมู่ก็ เว้าถึงงานโรงงานเนาะ เคยได้ยินบ่ค่ะ เขาว่าร้อยพ่อพันแม่ ร้อยพ่อพันแม่ มันก็มีหลากหลายคน เฮาก็เลือกคบเอา บ่ต้องคบหลาย ปวดหัว มันต้องมีล่ะสักคนที่เป็นหมู่ของเฮา จำไว้ว่ามันต้องมีสักหนึ่งคนที่เป็นเพื่อนของเราที่ว่าไปได้ไปกัน นิสัยคือเฮา ลองหาเบิ่งจ้ะ สำหรับคนที่เข้างานใหม่เนาะ งานโรงงานมันก็ดี สวัสดิการมีข้าว บ่ได้ว่ามีข้าว หมายถึงมีค่าข้าว มีรถรับส่ง มีค่าบ้าน หั้นล่ะค่ะ ผู้ใดที่เอารถไปเองกะมีค่าน้ำมันให้ มันก็บ่ได้ขี้ร้ายปานใดเนาะจ้ะ ฟังเสียงนกจ้ะ ฟังเสียงนก อยู่กับธรรมชาติ <laughs> มีเสียงนกพร้อม หั้นล่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยัง คือถ่ายทอดเรื่องราวของชีวิตสาวโรงงานเนาะ สาวโรงงานคนหนึ่งนี่ล่ะ ส่วนมากกะบ่ได้ไปไส เฮ็ดงานเลิกงาน หั้นล่ะ แล้วก็กลับห้องเนาะจ้ะ หั้นล่ะ